ถือว่าฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมสำหรับเอสเตวาวิลเลียนนะล่าสุดนะครับผมลงช่วยทีมชาติบราซิลนะชนะเซเนกัลไป สอง ประตูต่อศูนย์และก็ทำได้ หนึ่ง ประตูด้วยนะครับผมหลังเกมเนี่ยฝั่งของโค้ชนะครับผมอย่างคาร์โลเชลติเนี่ยโอ้โหอวยยับเลยนะมีคำบอกว่ายังไงเขาบอกว่าเอสเตวาเนี่ยมีพรสวรรค์มหาศาลเลยนะมันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมากนะที่เขาเนี่ยทำได้ในระดับนี้ด้วยวัยเท่านี้เท่านั้นเองเขาเนี่ยจบสกอร์ได้ดีมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวและเขาเนี่ยก็ทำงานหนักอย่างมากเลยนะกับเอสเตวาเนี่ยบราซิลมีอนาคตที่สดใสการันตีอยู่แน่นอนนะด้วยปริมาณพรสวรรค์ที่เขามีเนี่ยมันมหาศาลมากๆเลยนะ มีการบอกอีกว่าเอสเตบาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสามารถมากนะและสามารถแสดงให้ทุกคนเห็นได้ในทุกเกมรวมถึงกับเชลซีด้วยนะเขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในสนามนานก็สามารถแสดงคุณภาพของเขาออกมาได้แล้วเขาขอเวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเองคุณจะเห็นคุณภาพของเขาเลยผมคิดว่าทีมชาติบราซิลโชคดีมากๆที่มีเขาและก็เชลซีด้วยเช่นกันเอออดีตโค้ชของเชลซีแล้วก็เป็นโค้ชปัจจุบันของบราซิลนะครับผมการันตีแล้วนะว่าเอสเตบาเนี่ยมีของจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าในซีซั่นนี้เนี่ยจะพาเชลซีไปจบที่อันดับที่เท่าไหร่และจะโชว์ของอีกมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะมีชื่อนะครับผมไปลุยฟุตบอลโลกกับทีมชาติบราซิลในปี สองพันยี่สิบหก หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ เด็กแม่งของจริงเดี๋ยวรอดูเลยว่าจะเป็นยังไงต่อไป